พอดีกินยาของแผนปัจจุบันแล้วมันบวมอะค่ะ
คือกินทุกครั้งก็บวมทุกครั้ง
ค่ะค่ะ ใช่ก็ยาไอ้ขับปัสสาวะมาแล้วก็อะไรคาราเทหรืออะไรได้สักตัวหนึ่ง
กินปุ๊บมันบวมเราเห็นได้ชัดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะค่ะใช่
อ๋อแล้วแจ้งหมอหรือเปล่าคะ
ไม่ครั้งแรกกันแจ้งหมอไปแล้วแล้วก็เปลี่ยนยาตัวใหม่มายาตัวใหม่ก็รู้สึกว่ามันยังเหมือนเดิมอะค่ะ
มันก็ยังบวมอยู่
มันยังบวมอยู่ค่ะ
แต่พอหยุดกินยาแล้วมันไม่บวม
ค่ะค่ะ
อ๋อแล้วทานเรนโบนี่กับ 5G อยู่เนาะ
ค่ะใช่ใช่ตอนนี้ทานอยู่
คือถ้าทานสองตัวนี้แล้วรู้สึกว่าขาเราไม่บวมตัวไม่บวม
รู้สึกมันดีขึ้นค่ะ
อ๋อรู้สึกดีขึ้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ยาขับปัสสาวะโดยทั่วไปแล้วกินแล้วจะไม่บวมนะมันจะไล่เอาน้ำออก มันจะลดบวมนะยาขับปัสสาวะเนี่ย
อืม
แล้วมันก็จะลดความดันด้วยยาขับปัสสาวะก็คือกลุ่มตระกูลลาซิกหรือยาขับปัสสาวะลดความดันในตัว แล้วก็ไม่ทำให้บวมนะ ตัวเนี้ย
อืม
แต่เดี๋ยวยังไงอ่ะขอดูยาแผนปัจจุบันนิดนึงว่าตัวเนี้ยมันกินแล้วมันไม่ถูกว่าอย่างนั้นเถอะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ว่ามันใช่ตัวนั้นหรือเปล่าที่มันทำให้บวมอ่ะนะคะ สรุปง่ายๆว่าคุณพี่ไม่ถูกกับยาแผนปัจจุบันให้คุณหมอแผนปัจจุบันเปลี่ยนไปแล้วครั้งหนึ่ง
ค่ะ
พอกลับมาก็ทานอีกก็บวมอีก
ค่ะค่ะ
แต่ทานเรนโบนี่กับ 5G แล้วไม่เป็นอะไรไม่บวมถูกต้องนะ
ค่ะค่ะใช่
อ๋ออย่างนั้นแสดงว่าถูกกับสมุนไพรพอกิน 5G กับเรนโบนี่แล้วไม่บวม
ไม่บวมเท่าไหร่แล้วค่ะ
ไม่บวมนะคะก็คือแสดงว่าไม่ถูกกับยาแผนปัจจุบันกราบขอบพระคุณค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะค่ะค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ